ผงชูรสจะมีส่วนประกอบที่เป็นธาตุอาหารไนโตรเจน แล้วก็กรดอะมิโนที่ได้จากพืชช่วยในเรื่องของการเร่งให้พืชมีการเจริญเติบโตมีการแตกยอดแตกตาดอกใหม่ได้ดีเร่งให้ติดดอกออกผลได้เร็วขึ้นสำหรับวิธีการใช้งานนะครับเราจะใช้ผงชูรสที่เราใช้ประกอบอาหารในทุกวันจะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งช้อนต่อน้ำห้าลิตรจากนั้นก็เขย่าให้ผงชูรสเนี่ยละลายเขย่าแล้วก็ตั้งไว้ สองถึงสาม นาทีแล้วค่อยนำไปฉีดพ่นการใช้ผงชูรสวันนี้นะครับเราจะใช้เร่งดอกเร่งผลของแตงร้านในการฉีดพ่นเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มนะครับให้โดนทุกส่วนโดนทั้งผลโดนทั้งใบทั้งยอดทั้งดอกสามารถที่จะใช้งานกับพืชได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นพวกมะเขือพริกมะนาวรวมไปถึงไม้ดอกตัวนี้เราจะใช้ในการเร่งให้ดอกเนี่ยใหญ่ขึ้นแล้วก็มีลักษณะที่สมบูรณ์ขึ้นซึ่งจะช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผลได้ดีข้อดีในการเลือกใช้ผงชูรสคือหาได้ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นของที่มีอยู่ใกล้ตัวสามารถที่จะนำมาละลายน้ำแล้วฉีดพ่นได้เลยและยังทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นสารอินทรีย์อีกชนิดหนึ่งมีความปลอดภัยไม่มีสารตกค้างสูตรเร่งดอกเร่งผลด้วยผงชูรสเพียงอย่างเดียวสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรเร่งดอกเร่งผลจากการใช้ผงชูรสเพียงอย่างเดียวผงชูรสจะมีส่วนประกอบที่เป็นธาตุอาหารไนโตรเจนแล้วก็กรดอะมิโนที่ได้จากพืชตัวนี้จะนำมาใช้ในเรื่องของการกระตุ้นต่างๆของพืชได้ดีกรดอะมิโนก็คือเป็นส่วนประกอบของโปรตีนที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ซึ่งจะมีอยู่หลายชนิดตัวผงชูรสเนี่ยจะมีส่วนประกอบของกรดอะมิโนที่ได้มาจากธรรมชาติที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้โดยปกติแล้วเนี่ยกรดอะมิโนพืชก็สามารถที่จะสร้างเองได้แต่ถ้าเกิดเรานำมาใช้ให้เพิ่มเติมทางใบเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้พืชมีการเจริญเติบโตมีการแตกยอดแตกตาดอกใหม่ได้ดีนอกจากกรดอะมิโนที่มีอยู่ในผงชูรสแล้วเนี่ยยังมีธาตุไนโตรเจนซึ่งถือว่าเป็นธาตุอาหารหลักสำหรับพืชตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตพร้อมที่จะติดดอกออกผลได้เราก็เลยนำเอาผงชูรสเนี่ยมาใช้งาน สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือผงชูรสช้อนแล้วก็มีถังพ่นมีน้ำเปล่าหรือถ้าใครใช้ในปริมาณน้อยนะครับก็สามารถที่จะใช้ในกระป๋องพ่นหรือเป็นฟ็อกซี่สามารถที่จะผสมแต่น้อยแล้วก็ฉีดพ่นได้นะครับ สำหรับวิธีการใช้งานเราจะใช้ผงชูรสที่เราใช้ประกอบอาหารในทุกวันในอัตราส่วนหนึ่งช้อนแกงต่อน้ำห้าลิตรใช้ในการฉีดพ่นเพื่อเร่งดอกเร่งผลของพืชผักในช่วงที่กำลังติดดอกออกผลเติมน้ำลงไปห้าลิตรนะครับเมื่อเราเติมน้ำเสร็จนะครับให้เราปิดฝาจากนั้นก็เขย่าแล้วก็ตั้งไว้ สองถึงสาม นาทีแล้วค่อยนำไปฉีดพ่นเพื่อที่จะให้ผงชูรสเนี่ยละลายไปกับน้ำก่อนนะครับ สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับใช้ในการฉีดพ่นพืชผักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะเขือพริกมะนาวรวมไปถึงไม้ดอกตัวนี้เราจะใช้ในการเร่งให้ดอกเนี่ยใหญ่ขึ้นแล้วก็มีลักษณะที่สมบูรณ์ขึ้นซึ่งจะช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผลได้ดีสามารถที่จะใช้งานกับพืชได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลพืชผักต่างๆที่เรารับประทานส่วนที่เป็นผลตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้ฉีดพ่นได้ความถี่ในการใช้งานเราสามารถที่จะใช้งานได้ทุกสัปดาห์สามารถที่จะใช้งานได้จนกว่าเราจะสังเกตเห็นพืชเนี่ยเริ่มจะติดดอกออกผลอย่างเต็มที่แล้วเราถึงจะเลิกใช้ สำหรับช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการฉีดพ่นก็คือช่วงที่มีอากาศเย็น อาจจะเป็นช่วงเช้าตรู่ก่อนที่แสงแดดจะร้อน หรือจะเป็นช่วงเย็นเลย แล้วก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้ การใช้ผงชูรสวันนี้นะครับ เราจะใช้เร่งดอกเร่งผลของแตงร้านที่เราปลูกในกระสอบ แตงร้านเนี่ยอยู่ในระยะที่กำลังติดดอกออกผลนะครับ เราจะช่วยเร่งดอกเร่งผล โดยการใช้ผงชูรสเพียงอย่างเดียว ในการฉีดพ่นเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มนะครับ ให้โดนทุกส่วน โดนทั้งผล โดนทั้งใบ ทั้งยอด ทั้งดอก เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขาเนี่ยติดดอกออกผลได้ดี แล้วก็สร้างเกสรตัวเมียเพิ่มขึ้น ข้อดีในการเลือกใช้ผงชูรสในการเร่งดอกเร่งผลนะครับ ก็คือหาได้ง่าย เพราะว่าเป็นอของที่มีอยู่ใกล้ตัว สามารถที่จะนำมาละลายน้ำแล้วฉีดพ่นได้เลย และยังทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นสารอินทรีย์อีกชนิดหนึ่งมีความปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ การใช้ผงชูรสเพื่อการเกษตรเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นในรูปแบบของการใช้ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำสารเร่งราก ในเรื่องของการเร่งดอกเร่งผลเร่งใบต่างๆ เร่งการเจริญเติบโตในส่วนต่างๆของพืช เพราะว่าในผงชูรสจะมีส่วนประกอบที่มีคุณสมบัติเรื่องเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับพืช เราสามารถที่จะนำมาใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนนะครับ มีกรดอะมิโน แล้วก็มีส่วนประกอบที่เป็นน้ำตาลต่างๆ พืชเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการสร้างส่วนต่างๆของเซลล์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งตัวผงชูรสนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายในการใช้งานก็มีความปลอดภัย ตัวนี้สามารถที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรได้ดี สูตรเร่งดอกเร่งผลด้วยผงชูรสเพียงอย่างเดียวสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ